วันแห่งความเสียใจของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ ได้หวนคืนกลับมาอีกครั้ง เมื่อแม่แห่งแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สิริพระชนพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม เรื่องเล่าชาวพุทธขอน้อมส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัย พระองค์จะทรงสถิตอยู่ในหัวใจปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่เล่าว่า อย่าลืมคิดถึงความตายไว้นะ ถ้าเราไม่ได้คิดถึงความตาย เราก็เอาดีไม่ได้ เพราะมีความประมาท วันนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหม ยังไม่ทำความดี ศีลไม่เป็นไร บกพร่องแค่นิดหน่อยก็ได้ พรุ่งนี้รักษาใหม่ ถ้าบังเอิญตายวันนี้ล่ะ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้นึกถึงมรณานุสติกรรมฐานไว้เสมอ คนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ย่อมไม่ประมาทในชีวิต ไม่ทำความชั่ว ถ้าเราไม่นึกถึงความตาย เราก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหม ไอ้แบบคนไม่กลัวจน มันจนทุกคนใช่ไหม คนที่ไม่กลัวจน คนนั้นก็ต้องเป็นคนจน ไอ้คนกลัวจน มันจนไม่ได้ ไอ้คนกลัวจน มันต้องเก็บ ใช้หมดไม่ได้ ใช้มากไม่ได้ ใช่ไหม ประเดี๋ยวจะจน คนที่ไม่กลัวจน ก็มีอะไรก็ใช้ไปเลย อย่างกับอะไร นายแทนสามล้อที่จังหวัดอุทัยธานี นานแล้วก่อนที่หลวงปู่มาอยู่ที่นี่เสียอีก ถอยหลังไปสามสี่สิบปี เป็นคนปั่นจักรยานสามล้อ เวลานั้นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าแสนบาท แกถูกรางวัลที่หนึ่งรอบแรก ไม่ถึงสองปีหมด ปั่นใหม่กินอะไร ไม่ต้องทอน ซื้ออะไร ไม่ต้องทอน รวย ไอ้เงินสมัยนั้นก็มีค่าสูงใช่ไหม ไม่ช้าก็เจ๊ง เพื่อนก็รุมกิน ตอนแรกก็คุณแทน คุณแทน พอเงินหมดพวกเรียกไอ้แทนตามเดิม หัวเราะ แล้วต่อมาแกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอีก ผ่านไป สองถึงสาม ปี ก็ถูกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไม่เอาแล้ว ซื้อบ้าน ซื้อที่ให้พ่อ ส่วนที่ให้พ่อก็ให้ไปเลย ส่วนของคุณแทน ไม่ช้า คุณแทนก็ใช้หมด อีตอนนี้ไม่ทันเป็นไอ้แทน พอเริ่มเงินจะหมด คุณแทนตายยังเป็นคุณแทนอยู่ หัวเราะ ไอ้นี่ก็จริงๆ เพราะคนไม่กลัวจนใช่ไหม คือว่าไม่คิดว่าจะจน ถ้าคิดว่าจะจน เขาต้องรวยแน่ แต่ตอนหลังควรจะชม แกยังมีความกตัญญูรู้คุณดี พอถูกใหม่ ไอ้ตัวเก่ามันเตือนจิตแก อะไรอะไรก็ซื้อบ้าน ซื้อช่อง ซื้อที่ ซื้อทางให้พ่อเสียก่อน ทีนี้ไอ้ส่วนนั้น ก็กันไว้เป็นส่วนตัว ก็ว่ากันตามเรื่องตามราว ไม่ช้าก็หมดตามเดิม ทีนี้คนถ้ากลัวตาย คิดว่าจะตาย มันก็ต้องทำความดีตลอด อย่างที่พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อน อานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์บอกว่าประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าข้า โดยประมาณนะ พระพุทธเจ้าบอกว่ายังห่างไป ตถาคตคิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหมเล่า นั่นพระพุทธเจ้านะ เพราะอะไรรู้ไหม ท่านคิดว่านิพพานมันดีกว่าที่นี่ หัวเราะ ใช่ไหม อีบ้านนี้เมื่อไหร่กูจะได้มาอยู่เสียทีวะ เลยอยากไป แต่เราพูดตามภาษาเราว่าอยากไป แต่ท่านก็ทราบว่านิพพานมันเป็นความสุขใช่ไหม แต่ท่านต้องทนทุกข์ ทุกอย่างเพราะจิต เมตตาปราณี ความจริงท่านเป็นพระพุทธเจ้า กลางคืน หลวงปู่ไปยืนมองดูภาพที่เขาให้ เปิดไฟ ก็เห็นชัด มองดูท่านก็นึกถึงความลำบากของท่านเบื้องหลัง ท่านเป็นลูกกษัตริย์ออกไปอยู่ ป่า ได้กินอะไรที่ไหนล่ะ อันดับแรก ต้องคิดก่อนนะ ได้กินอะไรที่ไหน ถ้าอยู่ในรั้วในวัง มันก็มีคนปนเปื้อทุกอย่าง มีอะไรทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ท่านมีความหวังอย่างที่หาจุดหมายปลายทางได้ยาก ซึ่งไม่มีใครมีอยู่ก่อน อีตรงนี้ต้องคิดนะว่าท่านลำบากขนาดไหน ได้มรรคได้ผลแล้ว ท่านก็ยังไม่เอาแต่ตัวรอด อุตส่าห์เที่ยวเดินท่อมท่อม ยุงกินริ้นกัด นอนก็หนาวหนาวจัด พระมีผ้ากี่ผืนใช่ไหม อาหารก็ไม่แน่นอน ทุกอย่างหนักเต็มไปด้วยความลำบาก ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์แก่พวกเรา ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เออ ไอ้พวกเรานี่บางทีก็หากิน กินบุญพระพุทธเจ้ายังทำลายบุญเสียอีก ดีไม่ดีนรกไม่มี สวรรค์ไม่มี เสียส่งใช่ไหม หัวเราะ ไอ้นี่ไม่ใช่นิทานเขา ความจริงเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าว่า ถ้าเราว่าไม่มี เราต้องเปลื้องผ้าเหลืองทิ้ง ใช่ไหมเล่า ไปใช้สีอีกสีหนึ่ง อีกเครื่องแบบหนึ่ง ไม่ใช่เอาเครื่องแบบพระพุทธเจ้ามาใส่ ถ้าเราไม่เชื่อท่าน ไม่เลื่อมใสในท่าน มาอยู่ในศาสนาของท่านทำไม ใช่ไหมโยม อันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะ แล้วมาเกาะกินบุญความดีของท่านนะ ไม่อายหน้ากันหรือยังไง ความจริงก็ไม่ได้มุ่งว่าจะมาสร้างวัดสร้างวานะ ความประสงค์จริงๆจะออกจากวัดบางนมโคแล้วเข้ากรุงเทพไปตามเดิม แล้วจะเดินทางต่อเข้าป่าไปเลย มันเบื่อสังคม สังคม คน ไม่เบื่อเท่าไหร่ เบื่อสังคมพระ ไอ้สังคมพระนี่มันไม่ค่อยจะเอาไหน เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากเพจคำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หนังสือหลวงพ่อเล่าให้ฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง